เมื่อยางมะม่วงหยดใส่เสื้อผ้าของเรา เราจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไรครับ สวัสดีครับทุกท่าน และที่ช่องลิไทย p.channel นะครับ วันนี้ผมจะพามาแก้ไข ยางมะม่วงติดเสื้อผ้า เราจะมีวิธีการแก้ไขได้อย่างไรครับ เห็นไหมครับคราบยางมะม่วงติดเต็มเสื้อผ้าของเราเลยครับ แบบนี้ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาแก้ไขกันเลยครับ ด้วยวิธีง่ายๆ เมื่อยางมะม่วงหยดใส่เสื้อของเราหยดนานแล้วจนแข็งแล้วเห็นไหมครับเสื้อผ้าแข็งแล้วตรงนี้เพิ่งหยดลงไปนะครับเราจะมีวิธีการแก้กันแบบง่ายๆโดยใช้น้ำร้อนครับ เราจะจุ่มเสื้อผ้าตรงที่โดนยางมะม่วงหยดใส่นะครับลงไปในน้ำร้อนเลยครับ เราจะแช่ไว้แบบนี้สักพักหนึ่งนะครับจนคราบยางมะม่วงอ่อนตัวลงเดี๋ยวเราจะนำออกมาครับ เราแช่ผ้าที่เปื้อนยางมะม่วงไว้ประมาณ5นาทีนะครับเราจะนำขึ้นจากน้ำเลยครับเป็นน้ำร้อนนะครับเราจะใช้น้ำร้อนอย่างเดียวนะครับ เสร็จแล้วเรามาคลี่ออกเลยครับ คราบยางมะม่วงจะอยู่ตรงบริเวณนี้เห็นไหมครับนี่เปื้อนเป็นแบบวงๆนี่ครับเสร็จแล้วเรามาใช้ตัวนี้เลยครับเป็นยาสีฟันใส่แปรงสีฟันเลยครับ เสร็จแล้วเราจุ่มในน้ำเลยครับแล้วมาถูตรงที่คราบยางมะม่วงนี้เลยครับ เดี๋ยวเราจะไปซักในน้ำเปล่ากันดูนะครับว่าคราบยางมะม่วงยังหลงเหลือติดเสื้อผ้าของเราอีกหรือเปล่านะครับและคลิปนี้ถ้าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องที่ไทย p.channel ได้นะครับ และคลิปนี้ผมหวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์นำวิธีนี้ไปกำจัดยางมะม่วงที่ติดเสื้อผ้าของเรานะครับ เดี๋ยวเรานำไปซักกันในน้ำเลยครับ เสร็จแล้วเรานำไปซักในน้ำเปล่ากันเลยครับ เราดูกันเลยครับว่าคราบยางมะม่วงยังหลงเหลืออยู่ที่เสื้อผ้าของเราอีกต่อไปหรือเปล่าครับ ดูสิครับ คราบยางมะม่วงไม่หลงเหลืออยู่แล้วเห็นไหมครับ ตรงบริเวณนี้ เห็นไหมครับ ไม่มีคราบยางมะม่วงหลงเหลืออยู่แล้วครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวิชัย p.channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับจากวิชัย p.channel ครับผมการกำจัดยางมะม่วงด้วยน้ำอุ่นและยาสีฟันใช้ได้ดีเลยครับ ทุกท่านลองนำไปใช้ดูครับ